พี่มด
น้องเม ก
ลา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 
สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับ Maersk Make Action อีกแล้วนะครับผมวันนี้อยู่ในช่วงของ Play the Game นะครับ เป็นช่วงที่เราเนี่ยมาเล่นเกมกันนะครับ นั่นก็คือเกม Jitsu Squad นั่นเองนะครับผม
แต่มีปัญหา เกมไม่เจ้า
อ๋อตอนแรกก็เกมกว่าจะเข้าเกมได้นะ
อย่า
มีปัญหาไปหน่อยนึงนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ดาวดวงที่
มีปัญหา
4 นะครับผม นี่ครับโอเคครับดาวดวงที่ 4เนี่ยเราก็ไม่เคยเล่นมาก่อนนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยววันนี้ไปเล่นพร้อมกันเลยนะครับผม
ครับ
ไป ครับ
ไป รอหนานหน่อยนะ
เราโหลดแป๊บนึงนะครับ
ไป
โอ
ผมไม่มีนะ
เค
แล้ว
มาแล้วนะครับ
เราจะทำงานนี่เราจะทำงาน
โอ้โหดาวดวงนี้แปลกๆนะครับเอาอย่างนี้ครับเนี่ย
ครับ
โอเคนะครับเราจะตะลุยกันไปบนดาวดวงที่ 4 นะครับไป
เหม็นเลย
let's go
Let's go
ไปครับ
มาครับ
โอเค
มันจะเป็นอะไร ไปดูตั้น
โอเคไปดูกันเฮ้ยซอมบี้พี่เมิร์ด
โอ้
เอาแล้วครับ โอ้โหอีเลยครับอีซอมบี้นะครับผม
ตามหมดอ่ะฉันไม่ได้แก้ฉันไม่ได้
โอ้ซอมบี้ยืนอยู่ตรงหน้าเราเยอะเลยนะครับ
ไปเอาความดู
โอเค
ตบได้ตบจับจับจับ
ไปครับ เริ่มข้ามได้เลยครับ
จับเลยนะ
ไปครับจัดการพี่เมิร์กนี่เป็นไงเราป๊าเปิดแล้วโอ้โหพี่เมิร์กครับโทริเคนไปทีนึงนี่ดูกบดูกบไม่กลัวครับนี่ไปไปดิ
จับจับ
ครับ ดูครับดูป๊านะครับ นี่ ไม่เรา
คุยอะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่ว่ามีตัวอะไรบินเดี๋ยวมาจัดการตัวบินเหรอตัวบินพ่นอะไรตัวบินพ่นอะไรล่ะโอ้ยพ่นอะไรมา พี่เมิร์กพี่เมิร์กจัดการพื้นดินลูก มาสิมาสิรู้จักกบแล้วโอ้ยพ่นมาแล้วโอ้โหป๊าโดนนะครับ นี่เรียบร้อยครับไปพี่เมิร์ก เฮ้ยพี่เมิร์กกอง มีหมิกอีกมั้งนั่นไงครับมีหมิกอีกด้วยพี่เมิร์กจัดการ มีหมิกแล้วไงโอ้พี่เมิร์กโดนครับ
มีแล้วไหนมีแล้วไหน ดูดิ
พี่เมิร์กไปเก็บเลือดพี่เมิร์กเก็บเลือด มาใกล้ๆกัน เก็บเลยเยี่ยมมากเก่งมากพี่เมิร์ก ต้องงี้สิ เฮ้ย อุ้ย มีมาใหม่พี่เมิร์ก
นี่มันแบบนึงเลย
พี่เมิร์ก เราต้องรีบเก็บอาวุธก่อน ตำนานเอ้ยเดี๋ยวมาฟันก่อน พี่เมิร์กเก็บดู มาพี่ป้าเก็บแล้วป้าเก็บแล้วป้าใช้ก่อนเลย พี่เมิร์กเก็บได้ไหมลูก เอาพี่เมิร์กเก็บไหมลูก ได้ไหม เฮ้ยพี่เมิร์กได้แล้วนี่เอ้ยอ๋อนี่พี่เมิร์กได้แล้วเอาเลยพี่เมิร์ก
แล้วหนู
พี่เมิร์กฟันให้โดนด้วยสิลูก
แล้วหนู ทำมันเนี่ย
นี่ นี่
เอา
มาสิ
มันตาย
โอ้โหโอ้โหนี่พี่เมิร์กเอาลงตัวนะพี่เมิร์กเก็บพี่เมิร์กเก็บเลยนี่ดูครับพี่เมิร์กได้อะไรมา
พี่มันตาย
โอ้ยกาครับกาดู โอ้โหเป็นไง
จ้า
เจอพี่เมิร์กนะครับ
ไม่แต่ทำไม่นายมึง
นี่ เอาทำลายครับพี่เมิร์ก
ดีใจด้วยนะ
โอเคไปครับ
อู้
โอ้โหเมื่อกี้พี่เมิร์กใช้ท่าอีกานะครับโอ้โหซอมบี้เยอะเลย
เฮ้ยไม่ดีแล้ว
ซอมบี้อีกแล้วนะครับป๊าป๊าไม่กลัวนะครับดู
ทำไมไม่ดีแล้ววะ
มาสิมา
ผมเป็นผมไม่ใจ
ซอมบี้แล้วไงล่ะครับ ซอมบี้แล้วไงล่ะครับ
เอา ป๊าป๊า ทำไมมันได้ทางนี้เนี่ย มันต้องได้กัน ไป
น้ำแข็งไปสิโอ้โหเป็นไงล่ะช็อกไปเลย
ตาม ผม
สู้ครับพี่เมิร์กสู้
ทำไม
อุ้ยเห็ดพิษด้วยพี่เมิร์กมีเห็ดพิษด้วยอ่ะ
ตอนนี้มันเป็น เดี๋ยว
ไม่ได้เลย ตอนนี้ครับหมดแล้วครับหมดแล้วโอ้โหไฟ
ทัน
เฮ้ยพี่เมิร์กเก็บพี่เมิร์กเก็บเลยพี่เมิร์กเก็บก่อนเยี่ยมลูกเก็บยังยังไม่เก็บยังไม่เก็บเดี๋ยว ก็ต้องไปคุ้มครองพี่เมิร์กก่อนนะครับ
โอ้
พี่เมิร์กเก็บยัง
เจ็บแล้ว
ยังไม่เก็บพี่เมิร์กยังไม่เก็บไปเก็บ
โอ้มันโดด
โอ้ยโอ้เอาแล้วครับพี่เมิร์กเก็บเลย
ผม ไหน
นั่นน่ะ โอ้โหตายแล้วครับ โอ้โหเก่งเกินอ่ะเอาพี่เมิร์กเก็บยังเก็บเลยพี่เมิร์กเก็บเลย
ไหนอ่ะ
เอาแล้วครับ
ทำไมจะตายแล้วใช่เลย
นี่ครับ พี่เมิร์กเก็บไปก่อนเร็ว เก็บได้ไหมตอนนี้มันมีศัตรูขวางหน้าพี่เมิร์กอยู่นะครับพี่เมิร์กจะเก็บหัวใจไม่ได้นะเพราะว่าตอนนี้หัวใจพี่เมิร์กเอาพี่เก็บได้ยังยังไม่เก็บลูก เราต้องเคลียร์พี่เมิร์กไปเก็บเร็ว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  โอเคครับตอนนี้เรามีชีวิตสองชีวิตเท่ากันแล้วนะพี่เมิร์ก
นี่ไง ได้แล้ว
พี่เมิร์กเดี๋ยวป๊าป๊ากินซูชิเอง โอเคครับตอนนี้พลังของพี่เมิร์กกับพลังของป๊าป๊าก็เท่ากันแล้วนะครับ
ก็มันก็
ในส่วนของชีวิตก็เท่ากันด้วยนะครับ
อยู่ไม่ได้อยู่นี่ไม่ได้แน่
เริ่มหลงตัวหุ้ยมาอีกแล้ว พี่เมิร์กเอาดิพี่เมิร์กต้องฟันลงไม่ใช่พี่เมิร์กดิ้นนะลูกนะ
บน แล้ว
ไปสิฟันสิ
มันเจ็บนั่นไง
นี่นี่นี่ นี่ครับโอ้โห เป็นไงนะครับนี่ นี่
ไหน
นี่พอป๊าป๊าจัดการตัวใหญ่อยู่นะครับพี่เมิร์กก็จัดการตัวเล็กอยู่นะครับ โอเคโอ้โหตัวใหญ่
จะตายแล้ว
ตัวใหญ่นี่ตีแรงเอาเรื่องเลยนะเนี่ย นี่เอาไฟป๊าป๊าไปกินครับ
เอาพี่มันไม่ตายแล้ว
เอาพี่แล้วพี่เมิร์กไม่ฟันนะลูก นี่โอเคครับพี่เมิร์กไม่ไฟพี่เมิร์กก็กดตัวนี้สิเนี่ยตัวฟันธรรมดาลูกเห็นไหม ไป
บา
พี่เมิร์กไม่เก็บพี่เมิร์กเก็บลูก พี่เมิร์กเลือดน้อยไป
บา
โอ้โหเอาแล้วครับ
โอ้ my god
มีกากอยด้วย
oh my god
อ๋อ
ดูหมดทอผมโดนเลย
อะไรกันเนี่ย
ถ้าเหมือนจะเอาขวานเลย
ไปครับ
ยี่ดูเลยบนบนบน ฮะ
โอ้โหดูครับพี่เมอร์เปิดเข้าวงในเลยนะครับนี่ทุบแล้ว เรียบร้อยครับ
ผมเรื่องนี้
พี่เมอร์ครับดูตัวด้วยครับอย่าหลงตัวนะครับป๊าป๊าก็เริ่มหลงตัวนะครับ ป๊าป๊าอยู่ตรงหลังนะครับ
ผมไปไม่ได้
นี่เรียบร้อยครับ
ยา
นี่ดู ดูครับโอ้โห
โอ้หนูดิ
เอาแล้วหนูอยู่ไหนล่ะ พี่เมอร์กดโอพี่เมอร์กดนี้ นี่ดูครับนี่พี่เมอร์
ยา
แต่ถ้าไม่ตายครับโอ้โห โอ้โห
นี่
สวยครับพี่เมอร์สวยตีต่อเลยพี่เมอร์เร็ว
ได้
เอาพี่เมอร์ปล่อยไปปล่อยโอกาสให้มันเอาพี่เมอร์ตายเลยครับ มาเก็บนี่ก่อนลูกพี่เมอร์วันนี้ มา
เราไปแล้ว เราไม่ได้เก็บเฮ้ย
แล้วครับ
ตอนนี้ที่ไหนอ่ะ มันมา
เฮ้ยตัวอะไรเงามาแล้วครับ ไม่ให้ความเคารพเลยนะครับโอ้โห
ผีเปล่า โอ้โห
มีเสียงมาจากที่สักที่ใดที่หนึ่งครับมาแล้วครับโอ้ตัวอะไรครับเนี่ย
ไม่รอด รถ
ไม่เจอกันนานเลยนะแจ๊ดโอ้บรรทักกบด้วยนะครับเนี่ยโอ้
เจ้าตัดตาเลยมั้ยเนี่ย
เหมือนกับ มีด่าด้วยนะครับ <laughs> เป็นสีเขียวนะเอากบเป็นสีเขียวเนาะ
โอ้ย ว่า ต้องเลย
กิ้งก่านะครับอ๋อ
ผม
ไอ้
ผมนาย
เรียกฉันกิ้งก่าได้ยังไง
ผมมัน มาแล้ว
มาแล้วครับ
ผมไม่
โอ้โหเอาแล้วครับ
ดู
อ้าวเก็บพริกดู เดี๋ยวป้าจะเก็บพริก
ครับ
นี่ไง เป็นไฟ
หนูไม่ได้เก็บบอลเนี่ย
จงเป็นไฟ นี
โอ้
่ดูครับโอ้โห
ตกตายเลย
จงเป็นไฟครับจะตดมหาการเข้าไปครับ
เหม็น
จงเป็นไฟนะครับ
แหละ
มีอีกไหมมีอีกครับ โอ้ยมีตัวว้ามา โอ้โหพี่เมิร์กครับปั่นไฟเลย โอ้ตอนนี้ต่างคนต่างใช้ท่าไม้ตายได้นะพี่เมิร์กอย่าเพิ่งใช้นะเดี๋ยวเราไปใช้บอส โอเคครับ เฮ้ยนี่บอสมาแล้ว โอ้บอส ล่วงแน่บอสอะเจอเราอะ
ป๊า
บอสอะล่วงแน่ บอสอะล่วงแน่ครับ
ป๊าป๊า ตัวน่ะสีเขียวน่ะ
โอ้เหรอ พี่เมิร์กตีสิพี่เมิร์กฟันสิพี่เมิร์กจะปล่อยให้เขาตีเราฝ่ายเดียวไปดิ
มันไม่ดักเจ๊โก้ เป็นระดับที่ชอบ เนี่ย อ้าวป๊าป๊าเจ็บเหรอ
ใช่ป๊าป๊าเจ็บลูกเพราะว่าเดี๋ยวป๊าป๊าต้องเป็นตัวแบก
แล้วหนูอ่ะ
เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนตี
มันจะไม่เจ็บ
รอก่อนรอก่อนลูก เฮ้ยโอ้
โอ้
โหดูกบกระโดดครับนี่ อ๋อตัวประจำนะครับ
แล้วหนูจะโดดไม่ได้เหรอ
ได้นี่ไง
เดี๋ยว
โอ้ยตัวอะไร
บอสหาย
พี่เมย์เก็บดาบลูกพี่เมย์เก็บดาบเห็นดาบไหม เก็บ สวยลูกพี่เมย์เก็บดาบแล้ว
หมูดูหนู โอ้
พี่เมย์เก็บเลือดพี่เมย์เก็บเลือดพี่เมย์เก็บเลือดก่อน สุดยอดครับ
ตามป๊าป๊าดิ ตามเลย
เก็บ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 โอเคมาพี่เมย์มา โอ เคครับ พี่เมย์ตายแล้วนะครับ
ใช่
พี่เมย์ตัวแบบ นี่ ร้อยเก็บไก่นะครับ
ผมจีดันดาได้
ผมมาอีกแล้วครับผมป๊าป๊าทนไม่ไหวแล้วครับขออนุญาตใช้ท่าไม่ตายก่อนครับโอ้โหใช้ไปก่อนใช้ไปก่อน
ผมไม่มีอ่ะ
เรียบร้อยนะครับ อุ้ยบอสมันโดนแล้วไม่เป็นไรด้วยอ่ะ เก่งมากบอสอ่ะ
หนูกินเล็บป้อนนะ
กินลงกินเลย
อม
นี่เรียบร้อยครับ
หนูกินเล็บป้อนเอง
โอเคมา
ผมตั้งเป็นกระตัด
โอเคครับ ป๊าบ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 รอเวลานะครับแป๊บนึง
จะเป็น ผมโบราณ เฮ้ยบดีบดี
โอ้ เอาละครับ
เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว
เจอบอสยังเจอบอสยัง น้องเมกมาดูนะครับน้องเมกมาเอาเจอบอสแล้วนะครับ
โบดีละ
มา
เมอร์ดูก่อนนะ
เอาละครับ
แม่ไปช่วยหนูหน่อย
นี่เอาละครับ
ให้แม่เล่นให้เหรอ
ใช่
หาว
บอส
เดี๋ยวพี่เมกสู้ไปก่อนลูก
พี่เมิร์กสู้ก่อน
พี่เมกไม่มีตัวแล้วแต่ว่าป๊าป๊าแบกป๊าป๊ามี อะไรครับ
ตีเลยตีเลย
ผมบอกแล้วไง
ผมหมดแล้วไง
ผมบอกแล้วไง
ผมหมดแล้ว
ตีเลยสู้แล้วเร็วลูกมันลดแล้ว
นี่ลูกตุ้มลูกตุ้ม ลูกตุ้มเจอลูกตุ้ม
ผมหมดแล้วผมหมดแล้ว
เฮ้ยพี่เมกอยู่ฝั่งนี้ลูก
พี่เมิร์กนี่เขาอยู่นี่บอสอยู่นี่พี่เมิร์กไปตีจอหน่อยลูกตีบอสสิ
เดี๋ยวโอ้ยป๊าป๊าหมดแล้วว่ะเฮ้ยกำหนดอ่ะเฮ้ยพี่เมกกดท้าไม่ตาย สวย สวย สวย
โอ้
สวยโอ้ครึ่งหลอดพี่เมิร์ก
โยโยโย
เร็วพี่เมิร์กเร็วพี่เมิร์กเร็วชาร์จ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 เร็ว
พี่เมิร์กช่วยฟันดิ เร็ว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  โอ้ยพี่เมิร์กพี่เมิร์กพี่เมิร์กเร็วเร็ว พี่เมิร์กเร็วเร็วดิ
กดดิกดดิพี่เมิร์กเร็ว
พี่เมิร์กทำไม่ตายพี่เมิร์กไม่มีเลยลูกเราตีธรรมดาลูกพี่เมิร์ก
ตีธรรมดาฟันธรรมดาเลยครับฟัน้
โอ ย
บอสฟันบอส
พี่เมิร์กเร็วเร็วเร็วตีธรรมดา
เร็วเร็วเร็วพี่เมิร์กเร็วมันใกล้ตายแล้วเร็ว
เร็วเร็ว
สู้สู้พี่เมิร์กกับป๊าป๊าสู้สู้น้องเมกน้องเมก
โอ้นี่ครับ
เร็วเร็วพี่
โอ้ไม่หาพี่เมิร์กแล้วพี่เมิร์กไม่หาพี่เมิร์กแล้ว
เมิร์กฟันพี่เมิร์กฟัน
โอ้พี่เมิร์กโชว์คิวไม่โดนแล้ว
ฟันเร็วพี่เมิร์กฟันฟัน
นี่ป๊าป๊าโอ้ยป๊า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 พลาด
มาดิมาดิ
พี่เมิร์กฟัน
เอาแล้วครับ
ไปฟันไปฟันไปฟันเร็ว
มา มาอุ้ยขอทำไม่ตายแล้วป๊าป๊าหลบก่อนแหละ
พี่เมิร์กหลบพี่เมิร์กถอยถอยพี่เมิร์ก้
โอ ย Meteor ครับโอ้โห Meteor
พี่เมิร์กระวังอย่าโดนลูกไฟ
Meteor Meteor ครับ Meteor
พี่เมิร์กอยู่ลูกไฟพี่เมิร์กอยู่ลูกไฟ
โอ้ย
พี่เมิร์กฟันเร็วฟันเร็ว
ผมไม่ต้องไปแล้ว
โอ้เดี๋ยวป๊าป๊าเก็บนี้ก่อนเดี๋ยวป๊าป๊าแน่มานี่
นี่
ลูกตุ้มลูกตุ้ม
เดี๋ยวพี่เมิร์กเร็ว
มานี่มานี่
ลูกตุ้ม
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
มันเป็น
ลูกตายแล้ว
มันตาย
เรียบร้อยเจอลูกตุ้มหมอปลาครับนี
หนู่ต้องจัดการเลย
การเลยครับต้องลุม
หนูจัดการนั่นหน่อยนี่
เรียบร้อยนะครับสำหรับบอส
ไงจัดการเรา
โอเคครับ stage เคลียร์แล้วนะครับดาวดวงที่ 4 ก็เคลียร์วันที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูคะแนนกันครับผม
เฮ้ย
ก็โอ้ย stage นี้พี่เมิร์กได้ถึง 260,000 นะครับนี่ไม่ธรรมดานะแต่ว่าพี่เมิร์กมีการพัฒนาในการเล่นขึ้นมาเยอะเยอะเยอะพอสมควรนะครับป๊าป๊าก็เหมือนเดิมนะครับ 500,000 โอเคพี่เมิร์กซูจิ เร็วๆ ที่มาแล้ว
มาเร็วๆร้อนอยู่ซูจิ
ซูจิ นี่ครับเป็นด่านพิเศษนะครับเขาเรียกว่าเป็น bonus point นะครับ
หงายท้องพี่เมิร์กหงายท้อง
มาตีกันเองได้ด้วยเนี่ย
ได้ค่ะ อ๋อนั่นไงตีพี่เมิร์กป๊าป๊าไปตีพี่เมิร์ก
ป๊าป๊าไม่ได้ตีป๊าป๊าตีซูจิ
น่าป๊าป๊าตีพี่เมิร์ก
ป๊าตีซูจิป๊าป๊าหนีก่อน
พี่เมิร์ก พี่เมิร์กไปตีป๊าป๊าบ้างสิ
ป๊าป๊าหนีก่อนเอาแล้วตอนนี้ไม่ตีแล้วซูจิ
ไล่ตีกันเอง
ไล่ตีกันเองนะครับ
ไม่ได้เร็วเลย
นี่ผมไม่ตีซูจิดิ
ผมไม่ได้รักผมจะจีบป๊าป๊า
อ้าว นี่ป๊าป๊าตัวนี่โอ้ป๊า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 หนีก่อน ป๊าอยู่นี่ ป๊าป๊าอยู่นี่ป๊าป๊าอยู่นี่ ป๊าป๊าอยู่นี่โอ้ยป๊าตัวซูจิทับแล้ว
ตาย
เรียบร้อยแล้วโอ้ยป๊าก็เลยหนีแล้ว ซูจิพี่เมิร์กอยากโดนใช่ไหม นี่เลยพี่เมิร์กอยากโดนใช่ไหม
ผมไม่น่าโดน
นี่เอือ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตุ๊กตาคะแนนตั้ง100,000ครับ
ผมไม่รักผมไม่รักผมผมไม่รักผม
โอ้โหคะแนน
ผมไม่รักทับครับ
ตั้ง100,000โอ้โห
โอ้โดนจิ้มตูด
โอ้เอาแล้วครับ 30,000
จิ้มตูดทำไม
30,000พี่เมิร์กครับกดท่าไม่ตาย
ยู
นี่ครับโอ้โหพี่เมิร์กกดท่าไม่ตายครับ
อ่ะ เอ้ยอ่ะ
โอ้โหแสนกว่า
เอ้ย
เรียบร้อยครับพ่อ
อย่า
พี่เมิร์กก็ได้คะแนนมาพอสมควรเดี๋ยวเรามาสรุปคะแนนครับโอ้โหป๊าป๊าได้ 1,400,000พี่เมิร์กได้ 30,000คนละมุมโลกเลยนะครับเนี่ย โอเคครับตอนนี้ก็ เคลียร์ด่านต้องบอกว่าเป็นการเคลียร์ดาวที่ 4 เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าคลิปหน้านะเราจะไปลุยกันดาวดวงที่ 5นะพี่เมิร์กนะโอเคครับงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เมิร์กและก็น้องเมร์กด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
แม่